สวัสดีครับ บูมบูมบูมชิด
โอ้ ชิ จัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้เรามีล้อ BCForged ให้รับชมกันครับ
โอ้โหสุดยอดมากครับคุณบูม
เป็นยังไงบ้างพี่ฝั่งพี่ก่อน
เอาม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 าที่อันแรกเลยครับอันนี้เป็นล้อหนึ่งชิ้นนะครับผมล้อหนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับมันก็อ่ะ
เอาครับพี่
soft ช้าๆเดี๋ยวนะ
Energy อยู่นี่
Energy เหรอโอ้โหหนึ่งชิ้นนะ monoblock ไอเป็นอะไรนะ
แป๊บนึงพี่ชื่อรุ่นก่อนพี่
อ่ะที่รุ่น
BCForged นะ
อันนี้เป็นชื่อรุ่น อี เอช หนึ่งแปดสาม นะครับลูกค้าเลือกเป็นสี Gloss Black ทั้งหมดเลยทั้งตัวก้านล้อแล้วก็ตัวฝาล้อนะครับ
เป็นล้อชิ้นเดียว
อ่าใช่อันนี้เอาไว้สำหรับใส่รุ่น บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า จี สามสิบ นั่นเองครับผม
คอนเซปต์เขาต้องแบบดุแน่ๆใช่ไหมพี่
อ่าใช่คอนเซ็ปต์เขาจะแบบเอ่อคือเขาใส่ part ไปแล้วรอบคันเป็นดำเงาหมดเลยซึ่งเขาไม่เลือกเป็นคาร์บอนเลย
อือฮึ
แล้วก็ล้อเนี่ยเลยอยากให้เป็นโทนเดียวกันก็เลยจัดเป็นสีดำเงาเหมือนเดิมอีกทีนึง
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็ใส่ขอบยี่สิบพอดีเต็มซุ้มแน่นอนครับผม
เดือดเดือดเลยครับผม
ส่วนอีกแบบนึงนะครับ
ฝั่งผม
โอ้โห ยังไงครับยังไงครับคุณบุ๋มยังไงครับ
ล้อ ล้อ ล้อ
ยังวันนี้ครับ
ล้อ modular ครับผมเป็นล้อสองชิ้นนะครับผมของทาง BCForged นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมเป็น เอช ซี เอ สามแปดหนึ่ง เอส นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีท้องล้อ center ตัวตัวริมล้อได้นะครับผมตัวตรงกลางนะครับผมแล้วก็ตัวหมุดได้นะครับผมก็คันนี้นะครับผมตัว center เนี่ยเขาเลือกเป็น Brush Black นะครับผม
อ่า center คือก้านตรงนี้
ใช่ส่วนตัวริมนอกนะครับผมหรือตัวท้องล้อเนี่ยเขาเลือกเป็นเอ่อ Dark Brush Black นะครับผมแล้วก็
ก็คือเข้มกว่านิดนึงใช่ไหม
ถูกต้องส่วนส่วนฮาร์ดแวร์เขาเนี่ยหรือไทยเอ่อหรือหมุดเนี่ยครับมันจะมีเลือกสี่แบบนะฮะฟังดีๆนะมีเลือกสี่แบบนะฮะมีสีเงินนะครับ
ต้องตั้งใจฟังเลย
สีทองนะครับผม
โอเคครับ
สีดำแล้วก็ไทเทเนียม
อันนี้สีอะไรครับผม
อันนี้คือสีดำเงานะฮะ
อ่าโอเค
ซึ่งซึ่งเลือกทั้งหมดเนี่ยเพื่อให้รถดุดุดันและก็มีความหรูหรานะฮะไม่ได้ดำมากเกินไปมีแอบแซมเทาและสี
สวยอยู่
brush
อันนี้ใส่กับรถรุ่นไหนครับ
ความสวยงาม ตัวนี้นะครับผมใส่กับรถซีรีส์สี่ เอฟ สามสิบสอง นะครับหรือ
อ่า
สามสิบสาม ก็เหมือนกันใส่ได้หมด
อ่าใส่ใส่ได้หมด
ใช่ครับผมก็สเปคเนี่ย
โอเค
เราไม่บอกต้องสั่งกับเราก่อน
โอเครถรถสีอะไรรถเขาสีอะไร
แล้วเล่น เลยสีดำด้านอันนี้นะครับผมก็
อ่าโอเค
คืออันนี้นะครับผมเป็น ยี่สิบ นิ้ว ห้า รู หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมแล้วก็สเปคตรงกับซีรีส์สี่เลยส่วนอันล้อที่เรามาให้ชมเนี่ยคือ
อืม อืม
สิบ นิ้วครับล้อหลัง บอกไว้แค่ล้อเดียวพอ
อืม
<laughs> ก็สำหรับเสน่ห์ของ
หรือว่า
บี ซี นะครับผมก็ BCForged อย่างเช่น
น้ำหนักไม่ไม่หนักมาก
เอาเอาตัวตัวนี้ก่อนตัวนี้จะมีสองแบบ สองแบบนะครับผมก็คือมีรหัส S ของผมเนี่ยก็เป็นโชว์หมุด
อืม
กับอีกรหัสหนึ่งนะฮะเดี๋ยวรูปคงหาขึ้น
อ่าตึ้ง
ปุ๊บนะฮะมันจะเป็นแบบไม่โชว์หมุด
อืมไม่โชว์หมุดก็แบบนี้ไงอ๋อไม่ใช่แบบว่าตรงตัวหมุดตัวนั้นใช่ไหม
ซึ่ง แม่ มันเป็นล้อสองชิ้นเชื่อมกันเหมือนกันแต่ว่าไม่มีหมุดตรงนี้เข้าไว้ข้างในจะไม่ใช่ล้อชิ้นเดียวนะครับผมสามารถเลือกเลือกลายเลือกสีประกบได้เหมือนกันแต่แค่ไม่โชว์หมุดกับโชว์หมุด
อ่า อ่าโอเค
แล้วก็ สีนะครับต่างๆของ BCForged แม่งมีให้เลือกโคตรเยอะ ลูกค้าเลือกมาเลยสีแม่ง
เต็มไปหมดมีเป็นแคตตาล็อกเลย
สีเขานะครับทำดีมากๆสำหรับผม
อืม โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ก็รีวิวฝั่งพี่ดิผมเสร็จแล้ว
ก็ เอาก็รีวิวเสร็จแล้วเหมือนกัน
ฝั่ง monoblock เป็นไงบ้างสีเฝอ
monoblock ก็เลือกสีได้เหมือนกันครับได้ได้เหมือนกันทั้งแบบตัวหนึ่งชิ้นสองชิ้นสีเลือกได้เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าแค่ option จะน้อยกว่าตัวสองชิ้นก็คือไม่สามารถเลือกหมุดได้แล้วก็ไม่สามารถเลือกแยกท้องล้อกับก้านล้อได้
เขาก็เป็นสีเดียวเลยพ่นมาเลย
ก็สำหรับ อ่าสีเดียวเข้ามาเลยใช่ถูกต้อง
ใช่ครับ
ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับเราเป็นตัวแทน BCForged นะครับสามารถสั่งได้ทุกลายทุกสีทุกแบบใครที่อยากเป็นสไตล์ของคุณเองสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับฝากช่องทางด้วยครับมีทางไหนบ้างครับ
YouTube Channel ครับ
แล้วก็มี Facebook Instagram นะครับ
ยังไม่พูด Autobahn Thailand เลยครับ
อ่ะก็ชื่อเหมือนกันหมด
YouTube Channel ครับ Autobahn Thailand Facebook ไอ จี ครับ Autobahn Thailand
อืมหรือสำหรับ
ถ้าเกิดใครสนใจที่จะ
อ่าสนใจครับ
สั่งล้อ Line BCForged กับเรานะครับผม เรามี Line at Autobahn นะครับ สนใจก็ถามมาในแอดมินในนั้นเลยนะครับ
ใช่ก็เป็น
มีคนตอบอยู่
ใช่เป็น ไอ ดี Line นะครับ แอท ออโต้บาร์ นะครับก็สามารถ
ใช่ครับผม
ทักเข้ามาได้ว่าบอกได้ว่ารถของคุณเป็นรุ่นไหนหรือว่ารถเป็นสีอะไร
เราสามารถ ช่วยกันดีไซน์ได้พี่เพื่อให้รถของคุณเนี่ย
ใช่ใครอยากจะเป็นคันเดียว
เป็นหนึ่งเดียวที่สุด
อ่า ล้อสั่งตัด
ของจริง
ของจริงเลยเหรอ
ของจริง
โอ้โหได้โอเค
ก็เดี๋ยวเราขอฝากด้วยนะฮะ อี พี เนี้ยเรารีวิวล้อสั้นๆเดี๋ยวเราคงมี insert สำหรับตอนใส่อยู่บนรถรับรองสวยแน่นอนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยครับ
อืม
อย่าลืมสนับสนุนพวกเราด้วยครับ ดูพวกเราให้ถึงแสนสักทีครับขอขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ก็
โอเคตอนนี้ก็บูเจียนจะได้
โชคดีครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนนะจ๊ะ